สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ยินดีนะคะคุณผู้ชม จะนำแนวทาง ลาวพัฒนาค่ะของลุงส่งให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ ลุงส่ง ของงวดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาการหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะหลุดทั้งตัววิ่งตัว ตัววิ่งตัวเด่นค่ะหลุดหมดเลยค่ะ เบิดทั้งช่องค่ะคุณผู้ชม บ่แม่นแต่ของลุงส่งหลุดค่ะเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนาขอขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะที่เข้ามา อ่าเขามาแวะมาเบิ่งนะคะเนาะเพื่อเห็นแนวทางแต่ว่าแนวทางพาหลุดขอโทษขออภัยหลายๆค่ะคุณผู้ชม ขอโทษคุณผู้ชมหลายๆค่ะที่พาหลุดเนาะค่ะเนาะเราก็อยากปังเราก็อยากไปค่ะมันบ่มีไผรู้ ว่ามันสิปังหรือสิหลุดหรือสิร่วงก็เลยหลุดอีหลีค่ะคุณผู้ชม ก็คือว่าล่ะค่ะคุณผู้ชมคันเข้ามาโดนๆแล้วที่นี้มันก็ต้องมามาหลุดเนาะค่ะเนาะ มันมีช่วงที่ว่าเขาปรับเปลี่ยนค่ะคุณผู้ชมพวกเขาหมุนเขา เขาหมุนเขาก็หมุนอยู่ทางอีกทางนึงเนาะค่ะเฮาเฮาก็คำนวณอยู่ทางบ้านเฮาแม่นบ่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะอย่าคิดอะไรมากค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางไปด้วยกันแบบชิลๆค่ะบ่เศร้าบ่เหงาแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะมันก็ต้องมีล้มลุกคลุกคลานกันบ้างเป็นธรรมดาค่ะผู้เพิ่นคำนวณเพิ่นก็เสียใจอยู่ค่ะคุณผู้ชมที่แนวทางหลุดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่อยากให้คุณผู้ชมต้องผิดหวังแม่นบ่ค่ะ เพิ่นก็นั่งคิดนอนคิดอยู่ค่ะเพิ่นก็ว่าเอ้ยเฮ็ดจั่งใดมันจั่งค่อยสิเข้าจั่งใดค่อยสินี่ ค่ะคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันอย่างเดียวค่ะช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมการค้าการขายก็ว่าอ้าวเงียบเหงาซบเซาค่ะนะคะ ตั้งแต่ร้านเสริมสวยก็ยังบ่มีคนค่ะคุณผู้ชม คนก็เงียบเหมือนกันคนก็เซฟนะคะช่วงนี้นะคะไม่รู้เป็นอะไรค่ะ คันสิว่าช่วงเกี่ยวข้าวคุณผู้ชมก็บ่ได้เกี่ยวข้าวทุกคนเนาะค่ะก็เงียบกันไปเอ้าบ่เป็นหยังค่ะคุณผู้ชมขอให้สุขสบายเนาะค่ะขอให้มีความสุข สุขทางใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะอย่าไปซีเรียสมันเนาะ ค่ะจินตนาขอฝากแนวทางค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าจริงจังนะคะคุณผู้ชม ถึงมันสิหลุดแต่ก็ยังมีงวดใหม่ให้ แก้มือเนาะค่ะตามต่อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทาง ไม่มีใครปังตลอดนะคะบ่มีผู้ใดเป็นปรมาจารย์จักคนเอาอันนี้จินตนาเว้าแต่ความเก่าอยู่นี่ล่ะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นอีหลีเนาะ ค่ะคุณผู้ชม เอ่อช่วงนี้ค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะรักษาสุขภาพกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะอันนี้จินตนาก็ฝากเสมอค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะคุณผู้ชมเว้าแต่เรื่องเลขหลายมันก็เมื่อยค่ะ <laughs> เมื่อยอีหลีค่ะเพราะว่าสุขภาพร่างกายค่ะต้องมาก่อนนะคะ ถ้าสุขภาพดีจิตใจจดสดชื่นแจ่มใสมันก็เฮ็ดให้เรามีความสุขค่ะจินตนาก็นอนเว้นเบิดมื้อค่ะคุณผู้ชมตาบวม <laughs> เพราะว่าปวดตาค่ะไอ้บ่แม่นปวดค่ะเขาเอิ้นว่า ตามันแดงค่ะคุณผู้ชมตาแดงข้างหนึ่งเนี่ยตามันเป็นอ่าเป็นเครื่องเครื่องตาค่ะเครื่องตาเสร็จแล้วก็ มันจะเป็นแบบ เหมือนอ่าเหมือนมีก้อนหยังในตานะคะคุณผู้ชมเวลาเราหลับลงมันจะจะเครื่องเหมือนระคายเคืองอ่ะ ก็คือบ่รู้เป็นนำอิหยังกระเด็นเข้าตาจักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะคุณผู้ชมสงสัยน้ำยาถูพื้นเนี่ยค่ะ ที่กระเด็นเข้าแล้วก็แสบมาเลยนะคะเนาะเอาก็บ่เป็นหยัง ดูแลไปค่ะเนาะ ค่ะคุณผู้ชมก็ดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ ก่อนสิเบิ่งแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชม บ่รู้สิเว้าว่าจั่งใดค่ะ หลุดก็ต้องมาล่ะค่ะคุณผู้ชมหลุดก็ต้องเฮ็ดคือเก่านะคะจนกว่าจะชนะ <laughs> ก็ตามเพลาๆค่ะคุณผู้ชมค่อยๆไปค่ะ ไปค่อยๆเพราะว่าแนวทางช่วงนี้ไว้ใจบ่ได้เนาะค่ะของลุงทรงหลุดมา อ่าหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะคุณผู้ชม สี่หางวดแล้วค่ะหลุดมาเนาะสี่งวดห้าหางวดแล้วค่ะ งวดนี้สิเป็นงวดที่หกบอกให้มันรู้ไปนะคะคุณผู้ชมมันก็ต้องมีเขามีหลุดล่ะเป็นธรรมดาค่ะ จินตนาก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆค่ะที่เสียสละเวลาเข้ามาดูถึงแม้ว่าแนวทางจะหลุดกะเบิ่งไปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ของจินตนากะหลุดของผู้ใดกะหลุดหลุดเบิดทุกคนงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมวันพุธแพ้ทั้งนั้นเลยค่ะไม่มีใครชนะเลยค่ะแนวทางค่ะคุณผู้ชมเบิ่งให้ม่วนให้เพลินค่ะมันสิหลุดก็คือเฮาเล่นกีฬานี่แล้วนะคะคุณผู้ชมเนาะมันคือนี่เฮาก็แค่ลุ้นไปค่ะว่าสิชนะหรือบ่ชนะเนาะค่ะ สู้ไปค่ะคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันดีที่สุดนะคะไปเบิ่งแนวทางกันค่ะคุณผู้ชมของวันศุกร์ค่ะ ค่ะลาวพัฒนาของลุงส่งค่ะ งวดวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาค่ะหลุดค่ะคุณผู้ชมหลุดทั้งตัววิ่งปกติของลุงทรงวิ่ง วิ่งเดินดีมากค่ะแต่ว่า อ่าของวันพุธวันพุธที่ผ่านมาหลุดไปค่ะมาตามต่อของวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชมแต่ตัวเดียวกับบ่มาเนาะ เป็นตะเงือดแห้งค่ะคุณผู้ชม แต่ก็บ่ต้องเว้าถึงดอกเนาะค่ะเนาะมันมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมของวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะเป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะแนวทาง ลาวพัฒนาของลุงทรงค่ะให้วิ่งสามกับศูนย์ค่ะวิ่งสามกับศูนย์ สามกับศูนย์ไปบนและล่างนะคะคุณผู้ชมไปบนและล่างแล้วก็ จับคู่ให้ค่ะมีสามสอง สามหก สามแปดค่ะ ศูนย์ก็มีศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็เก้าศูนย์ เพิ่นเน้นสี่ตัวสี่คู่ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเน้นสามสอง สามหกแล้วก็ศูนย์ห้ากับศูนย์หกค่ะเอาศูนย์สีมาบอหรือว่าสามสีมา อ่างวดที่แล้วมันน่าจะมาอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมหรือว่ามันจะมางวดนี้กับบอลูเนาะตามเบิ้งค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้ค่ะเพื่อเบิ้งแนวทางเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะชุดสามตัวมีสามชุดค่ะสามตัวมีสามชุดหกสามสองแปดสามหกแล้วก็เจ็ดศูนย์ห้าค่ะสามชุดสามคู่น้ำกันค่ะคุณผู้ชม สามตัวขอให้แตกเด้องวดนี้มือนี้ค่ะคุณผู้ชมวันศุกร์เนาะวันศุกร์มันสุดท้ายสัปดาห์แล้วค่ะ ถึงแม้พักก็พักแค่มือเดียวค่ะคุณผู้ชมมันก็พักสองวันต่างจากวันปกติก็แค่มือเดียวเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับบ่พักเพราะฉะนั้นลุยต่อเลยนะคะไม่ยอมแพ้ตราบใดที่เรายังมีความหวังค่ะคุณผู้ชม ค่ะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งที่มาฝากคุณผู้ชมนะคะขอให้ปังๆมันๆค่ะจินตนาค่ะขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ชมค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้แต่ว่ามื้อนี้เงียบเงียบเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอให้มันๆปังๆค่ะคุณผู้ชมขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ